เสียงอ่านธรรมนิพนธ์เรื่อง กรณีธรรมกาย บทเรียนเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและสร้างสรรค์สังคมไทย โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เสียงอ่านภาษาไทย โดย วชิระปิลันโชคเจริญรัตน์ เสียงอ่านภาษาอังกฤษโดย มาซิริ อนามาน กรณีธรรมกาย บทเรียนเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและสร้างสรรค์สังคมไทย ฉบับเพิ่มเติม จัดลำดับใหม่ พระพรหมคุณาภรณ์ ปอปยุตโต เอกสารเพื่อพระธรรมวินัย บันทึกในการพิมพ์ ฉบับเพิ่มเติม จัดลำดับใหม่ หนังสือกรณีธรรมกาย เป็นงานเขียนเฉพาะหน้า ออกมาในเวลาเร่งด่วน เพื่อแก้ปัญหาถ้อยคำจาบจ้วงพระธรรมวินัย มุ่งสร้างความเข้าใจเฉพาะจุดที่ถูกทำให้สับสน ซึ่งมักเป็นหลักธรรม หรือข้อธรรมที่หนัก ผู้อ่านทั่วไปที่มีพื้นฐานไม่พอ อาจจับความได้ยาก เมื่อเวลาผ่านไปจึงเขียนขยายความและแทรกเพิ่มตามโอกาส อีกทั้งมีบางท่านแจ้งว่าได้ใช้เป็นอุปกรณ์ในการศึกษาพระพุทธศาสนา จึงเห็นควรเพิ่มเติมคำอธิบายบางตอนให้มีเนื้อความครบถ้วน ในการพิมพ์ครั้งใหม่นี้ได้เขียนแทรกเสริมเพิ่มความให้ชัดเจน และได้เนื้อหาสาระมากขึ้น โดยเฉพาะในตอนว่าด้วยนิพพานเป็นอนัตตา เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้า หน้า และท้ายเรื่อง บุญ บารมี อีกสองหน้า ส่วนในที่อื่นๆ ก็ได้แทรกเสริมปรับปรุงเล็กๆน้อยๆ กระจายทั่วไป อันหนึ่ง ส่วนที่เขียนแทรกเพิ่ม มีตอนเล็กตอนน้อยหลายแห่ง ทำให้ดูลักลั่น เมื่อจะพิมพ์ใหม่คราวนี้ จึงจัดแบ่งบทภาค และลำดับเนื้อหาใหม่ทั้งหมด พระธรรมปิฎก สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คำปรารภ หนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นด้วยปรารภเหตุเฉพาะหน้า คือในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อเกิดกรณีปัญหาวัดพระธรรมกายขึ้นไม่นาน ได้มีเอกสารของวัดพระธรรมกาย ที่พยายามสร้างความชอบธรรมแก่คำสอนและกิจกรรมของสำนัก เผยแพร่ออกไปจำนวนมากมายอย่างกว้างขวาง เมื่อได้อ่านแม้เพียงบางส่วนก็เห็นเนื้อหาที่จะก่อความเข้าใจผิดพลาด สับสนแก่ประชาชนถึงขั้นทำให้พระพุทธศาสนาสั่นคลอนได้ จึงได้เร่งเขียนคำชี้แจงขึ้นมาจนเสร็จไปขั้นหนึ่ง นอกจากเหตุเฉพาะหน้านั้นก็มีเหตุผลระยะยาวว่า ไม่ว่าจะเกิดกรณีปัญหาเช่นนี้ขึ้นก็ตาม ไม่เกิดขึ้นก็ตาม การสร้างเสริมปัญญาด้วยการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องย่อมมีความสำคัญในตัวของมันเอง เพราะความรู้เห็นถูกต้องเป็นฐานของพฤติกรรมจิตใจและกิจการทุกอย่าง ที่จะดำเนินไปได้โดยถูกต้องและปลอดโปร่งโล่งเบา เกื้อกูลต่อการแก้ปัญหาและการสร้างสรรค์ทั้งปวง หลังจากงานเร่งด่วนเฉพาะหน้าเสร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว จึงได้เขียนแทรกเสริมเพิ่มความต่อมาให้ชัดเจนและครอบคลุมยิ่งขึ้น ดังปรากฏเป็นหนังสือเล่มขยายในบัดนี้ซึ่งแม้จะพยายามเขียนให้สั้นก็ยังยาวเกินความคาดหมายไปมาก แม้หากการแก้ปัญหาของส่วนรวมในบัดนี้ไม่ลุล่วง สาระที่จัดรวมไว้ก็อาจช่วยเอื้อแก่คนรุ่นหลัง หรือปัจฉิมาชนะตา ผู้มีปัญญาที่จะมีโอกาสมาแก้ปัญหา หรือฟื้นฟูกู้พระศาสนา อย่างน้อยก็ช่วยให้รู้เข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่ง เนื้อหาที่นำมาเสนอไว้มุ่งที่ข้อมูลความรู้และหลักการตามหลักฐานที่ยอมรับกันว่าเป็นมาตรฐานกลางของพระพุทธศาสนาเถรวาท พร้อมทั้งคำอธิบายพอเชื่อมโยงระหว่างฐานข้อมูล โดยแยกทัศนะหรือความคิดเห็นออกไว้ต่างหาก และให้มีเพียงแต่น้อย ด้วยเหตุที่เป็นหนังสือเล่มขยาย ซึ่งเขียนเพิ่มเติมโดยแทรกเข้าในหลายแห่งของเล่มเดิม มิใช่เขียนต่อเนื่องในคราวเดียวจึงอาจมีเนื้อความที่ลักลั่นและซ้ำซ้อนบ้าง เนื่องจากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกรณีปัญหาเฉพาะ แม้มิจงใจให้กระทบกระทั่ง แต่เมื่อจะให้เกิดความชัดเจน ก็จำเป็นต้องมีคำและความบางส่วนที่พาดพิงถึงสำนักพระธรรมกาย และท่านผู้เกี่ยวข้อง จึงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยขอให้ถือว่ามาช่วยกันทำประโยชน์ เพื่อพระศาสนาและสังคมส่วนรวมหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นส่วนร่วมอย่างหนึ่ง ที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เป็นสัมมาทัศนะที่จะเป็นฐานแห่งความมั่นคงยั่งยืนของพระธรรมวินัย และความเจริญแพร่หลายแห่งประโยชน์สุขของประชาชนสืบต่อไป พระธรรมปิฎก สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หมายเหตุผู้จัดทำ ในการจัดทำเสียงอ่านธรรมนิพนธ์กรณีธรรมกายนี้ คณะผู้จัดทำได้พยายามถ่ายทอดเนื้อหาให้ถูกต้องแม่นยำตามหนังสือต้นฉบับอย่างดีที่สุด หากคำอ่านใดมีความผิดพลาด ขาดเกิน ทางคณะผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณที่นี้ และขอน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อปรับปรุงแก้ไขผลงานให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไป